สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาเล่นแบบนี้ครั้งแรกนะครับผม ผมอาจจะเล่นไม่เป็น แต่ขอมาเล่นก่อน อะไรตกมาเต็มเลยเนี่ย โอ้ย หนี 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 โอ้ย เดี๋ยวจรวดหาย จรวดอยู่ไหน จรวด อยู่นั่น กลับมาถึงจรวด ตอนนี้ผมก็มาถึงจรวดเรียบร้อยครับ ไม่เป็นไร ให้เพื่อนรอด้วย อีกอ่ะ แม่ใครอ่ะ โอ้ย เพื่อนขอโทษด้วย พาไปดวงจันทร์นะเพื่อน อีกคนนึงก็อยู่นั่น ไม่รู้ว่าตัวถึงแล้วก็เลยก็ได้ นี่ไม่เป็นไร เอาเพื่อน เพื่อน เพื่อน โอ้ ตกใจ โอ้ ไม่ดวงจันทร์ ปากเบรกมาแต่ไกลเลย ปากบานใหญ่เลยนะเราอะ เพื่อนพาขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ที่จะไปสู่ดวงจันทร์ เอ้า ไปทำไม เอ้า เอ้า จะวนไปทำไมวะ โอ้ย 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 เพื่อน เพื่อน ลงจอดดีๆ หน่อย เดี๋ยวยานก็ระเบิดคาดวงจันทร์เนี่ย ว้าย ตกแล้ว เพื่อนขับภาษาอะไรเนี่ย เดี๋ยวกลับไปตอนถึงตอนอะไรเนี่ยแหละทุกอย่าง ตอนนี้ผมก็รีเซ็ตเกิดใหม่มาอยู่ตรงที่หลบภัย ซึ่ง เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 พี่ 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 ผม เอ้ย ตาย น้ำท่วม ไอ้ ขึ้นยานก็ตาย ยานหายไป เอ้า ทำยังไงดี ยาน ดับแล้ว ไงดี ทำไงดี จะทำยังไงดี แล้วเราจะขึ้นไปบนยานอวกาศ ไม่มีใครไปขุดมันเลย โอ้ย ขอเข้าเลยที่อยู่ไปก่อน เอ้ย พี่เปิด เปิด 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 ทำไงดี เดี๋ยวตัดมาตอนดวงจันทร์ใกล้ถึงโลกนะทุกคน เดี๋ยวพาบินไป เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้ดวงจันทร์ก็เข้าสู่ชั้นอวกาศโลก แล้วตอนนี้มันก็ใกล้ชนโลก ไม่รู้ว่าพูดยังไง ขอไปด้วย เพราะว่าผมพูดไม่เป็น ช้าไป ช้าเหมือนเต่าเลย เดี๋ยวช่วยพามันไปดีกว่า เร็วๆ เจ้าดวงจันทร์ เดี๋ยว เอ้ย ดวงจันทร์ ไม่ใช่ดวงจันทร์ ไปชน ไม่ให้มันเข้ามา ชนลูกตาเลย ไป ชน ชน เอา ยานหาย เอา ยานหาย เอา ทำไมยานเป็นแบบเนี้ย เอา ยานระเบิด ไป เฮ้ย ใกล้ชนโลกแล้ว ไม่นะ แถมยานอวกาศเราก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่นะ มันจะชนแล้ว โอ้ เดี๋ยวตัดให้มัน เดี๋ยวตัดคลิปให้มันใกล้ชนกว่านี้นะ บาย ทุกคน ตอนนี้ดวงจันทร์กำลังจะมาถึงแล้ว เอ้า ใช่ แล้วก็ว่าไป โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว นึกว่าดาวตก แต่อันนี้ดวงจันทร์ตก มันแปลกไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่นะ เราต้องช่วยโลกของเรา เอาดาบมาแล้วก็โจมตีมัน แย่เช่น โชดโจมตีมัน โจมตี โจมตีจากหัว โอ้ย จะตกแล้ว ช่วยด้วย ตกแล้ว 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 ไม่ แล้วโลกจะเป็นยังไงเนี่ย รีบไปถึงยานอวกาศ เอ้ย ยานอวกาศแล้วก็รีบไปแล้ว เฮ้ย ไม่มีระบบวิ่งเหรอ นี่เนี่ย ไปเพื่อน รีบขี่รถไปเร็วๆ เราจะถึง เพื่อนขี่เป็นปะเนี่ย ขี่เป็นปะเนี่ย เอาแล้ว เนี่ย ดวงจันทร์มันชนอยู่แล้วเนี่ย กัปตัน กัปตัน เร็วๆ ไปเร็วๆ โอ้ย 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 ลูกเห็บ โอ้ย ไม่ใช่ เอ้า ใครเป็นคนยิงอะเนี่ย ดวงจันทร์ถูกทำลายแล้ว อ้าว เฮ้ย แล้วโลกเราจะไปยังไงอะ อยากดูจังเลย อ้าว แล้วทำไมยานมันเป็นแบบ อ้าว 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 เฮ้ย เย้ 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 ได้แล้วเพื่อน ไปแล้ว ไม่รอแล้ว อุ้ย อะไร วงแหวนไดโนเสาร์ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้โลก เฮ้ย จะเป็นไงอะ ใครจะไป ไป ไป โอ้โห สวยงาม แล้วดูหน่อย โอ้โห โคตรสวยเลย งั้น คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ละครับ บ๊ายบาย